ไม่กี่วันก่อนผมได้รับพัสดุลึกลับมาจากจีนนะครับผมผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะข้างในมันคือโทรศัพท์ราคา สองหมื่น แต่ว่าผมได้ฟรี แต่ผมอยากให้คุณดู flashback ผมมากเลย ขอย้อนอดีตแป๊บนึง ย้อนอดีตเว็บ เย้ยสวัสดีผมตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน flashback ของผม เฮ้ย flashback มันต้องเป็นภาพแบบมืดๆเสียงแบบ echo echo สิอ่ะโอเคครับผมจัดไปครับผม ตอนนี้คุณอยู่ในอดีตของผมนะครับผม เห็นหน้าจอโทรศัพท์ผมหรือเปล่า อันนี้จะเป็น Red Magic เครื่องเก่าที่หน้าจอแตกนะครับผม และเหตุไฉนทำไมเราถึงต้องย้อนกลับมาให้ดูนะครับผม ไปย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วอีกทีหนึ่ง ทาง Red Magic ได้นำโทรศัพท์ให้ผมมาใช้แบบฟรีๆ คงอาจจะคิดว่าผมเล่น Free Fire นะครับผม แล้วก็เขาคงจะคิดว่าผมเล่น Free Fire ในโทรศัพท์เขาก็เลยส่งโทรศัพท์มาให้ผมแบบฟรีๆให้ไปใช้นะครับผม หารู้ไหมว่า <laughs> กูเล่นกับคอมแต่ว่าโคตรดีนะครับผมบอกเลยว่าโคตรทน อีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมมันถึงแตกใช่ไหมนะครับผม คือวันนั้นไอ้ย่ามันจะโดนยิงเว้ยแล้วผมก็กระโดดรับกระสุนแทนไอ้ย่า ปรากฏว่าโชคดีที่ Red Magic อยู่ข้างในกระเป๋าผมนะครับผมทำให้ผมรอดมาได้นะครับผม แต่ปรากฏว่าไอ้ Red Magic เครื่องนี้ไม่ได้พังนะครับผมยังใช้ได้อยู่ ยังเลื่อนใช้งานได้เหมือนปกติแบบเด๊ะๆเลยครับผมเพราะงั้นแล้วบอกเลยว่าแม้หน้าจอจะแตกแต่ก็ยังสัมผัสได้อยู่แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ครับผม แต่เขาน่าจะสงสารกันเลย ส่งมาให้เครื่องหนึ่งครับผม โอเค จัดไปแม่เป็นยูทูบเบอร์ที่มันดีอย่างนี้นี่เอง หลังจากที่เราดู flashback กันไปแล้วนะผมเราจะมาทำการแกะกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างฮะอันดับแรกมาเราเจอโทรศัพท์ก่อนเลยนะครับผมนี่คุณผู้ชมโทรศัพท์นะครับผมโอเค ตั้งไว้ก่อนนะครับผมเราจะมาดูอีกทีนึงแต่ว่าเรามาดูของแถมหน่อยซิมีอะไรบ้างนะครับผมรอบที่แล้วคือเขาไม่มีเคสให้นะผมแต่รอบนี้นะครับผมมีในส่วนของเคสมาให้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมเคสฟรีก็ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะตั้งไว้ก่อนละกัน นี่แล้วก็จะเป็นคู่มือนะผมเป็นรุ่นหก Pro แล้วก็หกนะครับผมคู่มือน่าจะเล่มเดียวกันเลยนะผมตั้งไว้ก่อนแล้วกัน นี่แล้วนี่จะเป็นอะไรอะไรวะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะผมตั้งไว้ก่อน อ่าโอเค อย่างกระซองจดหมายซึ่งผมขอเดาครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเอ่อสายชาร์จนะผมอาจจะเป็นสายชาร์จเนาะนี่เป็นสายชาร์จ Type C ชาร์จไวนะผมไวแบบไวไวมากชาร์จหนึ่งวินาทีแบตเต็มนั่นก็ไวไปอะ <laughs> นั่นไวไปใช่ไหมฮะต่อมาก็คือส่วนของนี่น่าจะเป็นอะแดปเตอร์ใช่ไหมโอเค นี่จะเป็นอะแดปเตอร์เนาะอ่าอะแดปเตอร์นะผมหูฟังไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ไม่ค่อยแถมหูฟังแล้วเนาะอาจจะเป็นอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ชาร์จแบบไวโคตรนะครับผมมาเรามาทำการดูโทรศัพท์กันเลยผมมาทำการแกะกันเลย อาจจะแกะยากนิดนึงเพราะว่าผมใช้แค่มือเดียวในในการแกะนะครับผมโอเค แกะแบบ สดๆกันเลย ปึ๊บ ปุ๊บ นี่คุณผู้ชมออกมาฮะนี่ไฮเดรซึ่งเราไปทำการชาร์จมานิดหน่อยแล้วนะครับผมเพื่อที่จะได้รีวิวเนาะ โอเคคุณผู้ชม เครื่องคือถือว่าเบาเบาอยู่นะผมไม่หนักมากฮะไม่หนักมาก ซึ่งถ้าเทียบกับเอ่อตัวเก่า ตัวเก่านี่คือตัว สาม เอส นะครับผม สาม เอส คือถ้าเทียบความหนาผมว่าเครื่องใหม่นี่หนากว่า เครื่องใหม่จะดูเป็นเอ่อ ดูแพงกว่านะครับผมนิดนึง ทรงคือสวยมากครับผมเป็นทรงแบบ gaming เลยครับผมมีกล้องสองกล้องเนาะซึ่งเอ่อข้างหลังนะครับผมสารภาพคือผมไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ในการเล่นเกมเท่าไหร่ครับผมผมจะใช้ในการเอ่อดูหนังแล้วก็ดู YouTube ซะมากกว่านะครับผมเผื่อใครสนใจเดี๋ยวเราจะให้ดูสเปคหน่อยแล้วกันนะครับผมอะมาอันดับแรกเรามาดูกันในส่วนของ refresh rate กันก่อนก็คือ refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับผมก็คือจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นครับผมในส่วนของ Touch Rate นะครับผมก็คือในส่วนของการสัมผัสนะครับผมสามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมก็สัมผัสได้ไวสัมผัสได้ดียิ่งขึ้นจากรุ่นก่อนๆนั่นเองครับผมซึ่ง refresh rate และ touch rate ของรุ่นก่อนก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กับเอ่อสองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมฮะก็เยอะพอสมควรเลย ซึ่งมาพร้อมกับจอกว้าง หกจุดแปด นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ใหญ่ไม่เล็กถือว่าพอดีสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อย่างก็คือออกแบบมาได้สวยและแบบเท่จัดๆนะครับผมฮะรวมไปถึงในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่บอกเลยกว่าแบตจะหมดโคตรนาน ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของระบบ Quick Charging หรือ Charging ไวนะครับผมฮะก็ทำให้เราชาร์จโทรศัพท์ได้ไวยิ่งขึ้นแบบมากครับผมเอาใจคอเกมเมอร์กันเลยทีเดียวและเนื่องจากมาเป็นโทรศัพท์ gaming นะครับผมแน่นอนครับผมในส่วนของ ซี พี ยู ถือว่าสำคัญมากซึ่งคือ ซี พี ยู Snapdragon แปดแปด คือแรงระดับโลกน่าจะแรงสุดแล้วปะว่าง่ายเลยก็คือเล่นเกมอะไรก็ลื่นไปหมดเลยนะครับผมลื่นแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับผมและอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้นะผมมีส่วนของ game mode ของเขาเองด้วยนะครับผมเราไปทำการทดสอบ game mode ของเขากัน มาครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Freefire กันนะครับผมซึ่งเรามาเล่นในส่วนของโทรศัพท์ตรงนี้นะผมเราจะมาทำการเอ่อทดสอบระบบของเกม game mode ของอันนี้นะครับผมซึ่งเห็นไหมผมมันจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้พอเรากดไปใช่ไหมผมมันจะเข้าสู่ในหน้าของรูปแบบของ game mode ของเอ่อเครื่องนี้เลยนะครับผมแล้วเราสามารถทำทำอะไรได้ใช่ไหมอ่าเราจะกระโดดลงไปก่อนแล้วกัน นี่ครับผมพอเรากระโดดลงไปแล้วนะครับผมฮะเห็นไหมถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางขวาตรงนี้นะครับผมฮะ มันจะมีแถบเมนูขึ้นมามากมายเลยซึ่งเราสามารถปรับเฮิร์ตของจอได้ครับผมมีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เออเก้าสิบเฮิร์ตซ์แล้วก็หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับผมปรับเต็มก็คือหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์เลยเพื่อความลื่นและสมจริงนะครับผมอ่ะนอกจากนั้นก็มีในส่วนของการปิดเปิดพัดลมนะครับผมซึ่งพัดลมก็คือในส่วนของการระบายอากาศนั่นเองนะครับผมมาตรงนี้อ่ะซึ่งจะระบายอากาศทำให้เครื่องแบบเวลาเล่นเนี่ยมันจะร้อนยากขึ้นนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราสามารถอัดวิดีโอได้เลยครับผมเห็นตรงนี้ไหมฮะตรงนี้มันจะมีในส่วนของเมนู Record นะครับผมอ่าเราสามารถอัดคลิปวิดีโอได้ได้เลยอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่ะบอกเลยว่าลื่นจัดๆนะครับผมนี่นี่เป็นด่านใหม่ด่านใหม่ปกติผมเล่นก็กระตุกนะปกติถ้าเกิดเล่นเครื่องเก่านะครับผมแต่รอบนี้คือลื่นมากลื่นมากอ่าประมาณนี้นะครับผมอาจจะดูยากนึงเพราะว่าต้องอัดคนเดียวนะผมอ่ะมีในส่วนของเอ่อโหมดไหนอีกบ้างใช่ไหมครับผมฮะ มีในส่วนของ macro ด้วยครับผม macro ก็คือกดแค่ปุ่มเดียวนะผมเห็นไหมฮะ macro ก็คือเราตั้ง macro ได้สามกดปุ่มเดียวปุ๊บมันจะทำงานได้ทันทีนะผมที่แบบ นั่งใต้วอปกติเราต้องกดสามปุ่มไปนั่งแล้วก็ใต้วอใช่ไหมฮะอ่า แต่ว่ารอบนี้ถ้าเกิดเรามี macro เนี่ยเราสามารถกดได้ภายในปุ่มเดียวเลยนะครับผมอ่านี่สำคัญมากอย่างนึงก็คือตรงนี้ผมไม่กล้าใช้เท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันจะโดนแบนหรือเปล่าก็คือ ในส่วนของเป้านะผม start up เห็นไหมฮะมันจะมีเป้าขึ้นตรงกลางจุดๆเห็นไหมฮะจุดสีแดงอ่าตั้งจุดสีแดงแล้วกัน อ่าเห็นไหมครับผมฮะมันจะมีจุดสีแดงขึ้นกลางหน้าจอนะครับผมทำให้เราไม่ต้องเล็งเองก็ได้ครับผมถ้าเกิดเราแบบเล่น snipe อะไรอย่างงี้นะเห็นไหมฮะมันจะมีเป้าตรงกลางเลยแต่ว่าผมขอปิดไว้ดีกว่าผมไม่รู้ว่าเอ่อ Freefire จะโดนแบนหรือเปล่าแต่เราสามารถเอ่อกดตั้งเป้าได้นะผมและที่สำคัญก็คือเราสามารถบล็อกในส่วนของ Messenger อะไรพวกนี้ได้ครับผมแบบมีใครโทรมาแล้วก็บล็อกได้เลยเลยครับนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าป้องกันแบบเอ่อคนที่มารบกวนเราเราเราเล่นเกมนะผมเฮ้ยรอก่อนตรงนั้นศัตรูเดี๋ยวจะตามไปนะครับผมอะนี่ และต่อมาครับผมก็คือในส่วนของเออระระบบ trigger ครับผม trigger คืออะไรใช่ไหมฮะดูตรงนี้ที่สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับผมมันจะมีปุ่มเล็กๆอยู่นะฮะเป็นปุ่มแบบสัมผัสเนาะอ่าเห็นไหมฮะตรงนี้สองอันเลยเอาไว้ทำอะไรได้ใช่ไหมฮะ จะมาทำการตั้งค่าการเห็น shoulder trigger ตรงนี้ไหมครับผมอะพอเรากดเข้าไปนะครับผมอะมันจะให้เราตั้งค่าก็คือตรงนี้เป็น L เห็นไหมฮะตรงนี้เป็น L ส่วนตรงนี้เป็น R นะเห็นไหมฮะ ซึ่งผมตั้งค่าไว้ตรงนี้ก็คือเราหาปืนที่มันเล็งได้ก่อนนะครับผมอะ อ่าดูนะครับผมตอนนี้เราก็มีปืนในส่วนของปืนเล็งแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับผมอะกดทางนี้มันจะเป็นปุ่มเล็งเพราะว่าผมทำการตั้งเป้าเล็งไว้ตรงนี้นะครับผมอะอ่าเห็นไหมฮะอ่านี่เห็นไหมครับผมว่าปุ่มตัวตัว R ตรงนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมอ่าพอเรากดตรงนี้ปุ๊บเราจะทำการเล็งอัตโนมัตินะครับผมแล้วเราก็สามารถยิงได้เลยครับผมส่วนตรงนี้ผมตั้งไว้ก็คือเป็นการตั้ง ice wall นะครับผมเห็นไหมฮะถ้าเกิดเรามี ice wall ปุ๊บเรากดตรงนี้ปุ๊บกดนี้ตั้งได้เลยแบบรวดเร็วเลยครับผมฮะ อ่าเป็นไงครับผมบอกเลยว่าเป็นการตั้งค่าที่เฟี้ยวมากๆครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ไหนมีใครเราฆ่าหรือเปล่าเฮ้ยขึ้นไปได้ไงบนนั้นน่ะ ตายไปซะ ตายไปซะอ่าเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงฮะบอกเลยว่าดีมากรุ่นนี้ มาครับผมคือเราจะมาทำการทดลองเกมอื่นดูบ้างครับผมอันนี้จะเป็นเกมเอ่อ เอ่อ Bullet Angel นะครับผมหรือ X-Shot Online นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเออเกมอื่นก็ลื่นเช่นกันอันนี้คือผมปรับทำการปรับภาพสุดแล้วนะครับผมอะเนี่ยมาครับผมเรามาทำการยิงให้ดูนะครับผมมาศัตรูอยู่ไหน ศัตรูอยู่ใสมา นี่นะครับผมตายไปซะนี่ถึงเราไม่เข้าหัวเล่นเน้นยิงตัวไว้ก่อนนะครับผมชักกระสุนก่อนละกันซึ่งเออง่ายๆคือ ซี พี ยู มันเป็น Snapdragon แปดแปด ผมว่ามันก็เล่นทุกเกมนั่นแหละครับผมเพราะว่ามันเป็นเออ ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้เลยเอ้ยก็ว่าได้เดี๋ยวก่อน เออตายไปซะอ่าประมาณนี้นะครับผมอะเป็นไงลื่นปืนลื่นปืนเลยเต้นหน่อยเต้นเต้นเต้นหน่อยเต้นโชว์ นี่เต้นโชว์ด้วยนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวในส่วนของ redmagic หกนะผมราคาก็ประมาณถ้าเกิดเข้าไทยก็ สองหมื่น ซึ่งวันนี้ผม อัดคลิปในวันที่สี่นะผมซึ่งน่าจะลงคลิปในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วไม่ก็สิบสามนะครับผมน่าจะเข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะผมในเอ่อ Lazada เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะผมสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ผมบอกเลยสำหรับสายเกมเมอร์สายเล่นเกมนี่คือคุ้มมากครับผมเพราะว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงแบบจัดๆและอย่างหนึ่งก็คือกล้องชัดเปี้ยครับผมถ่ายวิดีโอถ่าย vlog หรืออะไรพวกนี้ได้นะผมรวมไปถึงเอ่อระบบ game mode ที่สามารถ support ได้ในหลาย ๆ อย่างนะผมสามารถทั้งอัดคลิปเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมรวมไปถึงการปรับเฮิร์ตปรับอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Redmagic สำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ bye bye ครับผมไปนะฮะ bye bye สนใจก็ใต้ลิงก์ description นะครับผมฮะ